SuphanFC News วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาอัปเดตและติดตามสถานการณ์ของ Suphanburi FC สโมสรอันดับ 4 แห่งศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกหลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มสวยหรูด้วยการเปิดบ้านถล่ม BEC เทโรศาสนะ 5-0 สำหรับสัปดาห์นี้มีโปรแกรมบุกไปเยือนนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลในวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ณสนามเขาพลองสเตเดียมจังหวัดชัยนาทถ่ายทอดสดทาง True Sport 6 และ Modern 9 TV ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป สภาพทีมและความพร้อมล่าสุดของทัพช้างศึกยุทธหัตถี ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ จะไม่สามารถใช้งานกัปตันทีมคนเก่งอย่างปรัชญ์สมัครราชได้ เนื่องจากติดโทษแบน เช่นเดียวกับพลวัตวังคหาสแบ็คขวาจอมแกร่ง ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน อย่างไรก็ตามผู้เล่นตัวหลักรายอื่นๆ ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นประทุมชูทองณัฐพงษ์สมณะ จักรพันธ์พรใส สุพจน์วงหอย ชาคริตบัวทอง ส่วนผู้เล่นต่างชาติยังพร้อมสมบูรณ์ทุกรายไม่ว่าจะเป็นลีซึงฮี คาเมโลกอนซาเลส เซอร์จิโอฟันไดรวมไปถึงอังเดลุยส์ไลเต้ มากันที่ความพร้อมของเจ้าบ้านชัยนาทฮอร์นบิลภายใต้การคุมทีมของอิสระศรีทโร เกมนี้ไม่มีผู้เล่นที่ติดโทษแบน ส่วนผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บมีแค่คาซุโตะคูชิดะและชนินไซเอียะเท่านั้น ส่วนผู้เล่นแกนหลักรายอื่นๆ ยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นรัชพลนาวันโน ภานุวัฒน์จินตะ จิตปัญญาที่สุด ธนากรขำโขมะ อัสมิงแม สุรเชษฐ์งามทิพย์ ส่วนแกนหลักต่างชาตินำโดยมิก้าเมอร์ซี่ อเล็กซ์เวสลีย์ และโจแตกึน เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของสถาพรวาจาขำผู้ช่วยโค้ชของ Suphanburi FC ก่อนนำทีมบุกไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลในวันเสาร์นี้กันเลยครับ
ความพร้อมก่อนบุกไปเยือนชัยนาทวันเสาร์นี้ครับ สภาพตัวผู้เล่นสภาพทีมเป็นไงบ้างครับ
ครับหลังจากที่ 4 แมตช์ล่าสุดนะครับเราชนะ 3 เสมอ 1 นะครับสภาพความพร้อมตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่พร้อมนะครับตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบน ตอนนี้น่าจะมีปลัดคนเดียวนะครับที่ติดโทษแบนในแมตช์นี้นะครับแต่ว่าเราก็ยังมีปทุมมาซิโอนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับผู้เล่นที่น่าจะสามารถทดแทนปลัดได้นะครับสภาพจิตใจนะครับลูกทีมตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับหลังที่เราช่วงหลังมันเราเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ หวังว่าเยือนแมตช์ชัยนาทน่าจะทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันครับ
แนวรุกครับ ยิงประตูได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ ในขณะที่ชัยนาทก็แรงขึ้นมาครับ มองว่าเกมนี้จะออกหน้าไหนครับ
ครับ มองที่เกมรุกนะครับก็คือ ตอนนี้เรายิงประตูได้เฉลี่ยนะครับเรามีแน่ๆแมตช์ละ2ประตู3ประตูนะครับแมตช์ที่แพ้เราก็ยิง2ประตู3ประตูเรายิงประตูได้ทุกแมตช์นะครับซึ่ง รูปแบบเราก็หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาการซ้อมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเด็กทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่พยายามจะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ให้มากที่สุดนะครับ ในการยิงประตูนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาตอนซ้อมเราตั้งใจและมุ่งมั่นพอเวลาแข่งเราก็สามารถทำได้นะครับ ก็เชื่อว่านะครับแมตช์ไปเยือนชัยนาทก็น่า จะผลิตสกอร์ได้นะครับเหมือนที่แมตช์ที่ผ่านมาครับ
ครับ โอกาสของ Suphanburi FC ในการคว้าอันดับ 3 ในฤดูกาลนี้ครับ การมองว่าเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังมันเหลืออีก 4 เกมนะครับ แล้วก็มีอีก 1 เกมนะครับที่สำคัญก็คือแมตช์หลังจากนี้เราไปเยือนชัยนาทนะครับแล้วแมตช์หน้าเรามาเจอในบ้านเจอกับ BG นะครับซึ่งมันเป็นทีมที่แย่งอันดับ 3 ด้วยกันนะครับแล้วก็ทั้งนี้นั้นก็ยังมีชลบุรีนะครับมีแบงคอกนะครับแล้ว ที่ประมาทไม่ได้ก็มีราชบุรีทีมนะครับเพราะฉะนั้น ที่ว่าง 1ตำแหน่งนะครับกับตัวเลือกทั้งหมด 5 4ถึง5ทีมเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าทีมแต่ละทีมบางทีมเขาก็ไปเจอทีมที่หนีตกชั้น บางทีมที่เขาก็ไปเจอทีมที่ตัดกันเองในตำแหน่งที่ชิงอันดับ 3 เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเราจะมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนนะครับก็มองไปที่นะครับแต่ละเกมนะครับที่จะต้องเล่นเกมนอกบ้านเกมในบ้าน ก็พยายามทำหน้าที่นะครับพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดครับ
อย่าลืมนะครับกับเกมดาร์บี้แมตช์340 เราชาวสุพรรณจะยกพลไปเยือนเพื่อนบ้านอย่างชัยนาทฮอร์นบิลในวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามเขาพลองสเตเดียมจังหวัดชัยนาทถ่ายทอดสดทาง True Sport 6 และ Modern 9 TV ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เลือดสุพรรณเราไม่ทิ้งกัน Suphanburi FC สู้